สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดภาพล่าสุดบ้านถูกช้างพังกำแพงโผล่เข้าห้องครัว ล่าสุดเจ้าหน้าที่ซ่อมให้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับเจ้าช้างที่โผล่เข้ามาในครัวขออาหารกิน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ช่วยกันบำรุงซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายจากพลายบุญช่วย ช้างป่าละอูที่ออกมาหากิน หลังใช้หัวดันกำแพงปูนบ้านชั้นเดียวของชาวบ้านพังทะลุ พลายบุญช่วยช้างป่าละอูที่ออกหากินเป็นประจำตามชุมชน ใช้หัวดันกำแพงบ้านปูนชั้นเดียวของชาวบ้านในตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับความเสียหายเมื่อคืนกลางดึกวันที่ 20 มิถุนายน 64 นั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา ทางเพจ Facebook กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้โพสต์ข้อความระบุว่าผนึกกำลังร่วมซ่อมแซมบ้านถูกช้างป่าทำลาย นายพิชัยวัชรวงศ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี รายงานว่านายไพโรจน์นาครักษาผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี พร้อมด้วยนายอิทธิพลไทยกมลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนายวุฒิพงศ์ศรีช่วยผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนายประยงจันทเต็งนายอำเภอหัวหินเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเจ้าหน้าที่ตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรชุดพัฒนาการ712ป่าละอูทหารชุดเฉพาะกิจจงอางศึกฝ่ายปกครองและสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าหรือ WCS ประเทศไทยลงพื้นที่ดำเนินการบำรุงซ่อมแซมอาคารที่อยู่อาศัยของนางสาวรัชดาวันพึ่งประสบพรราษฎรท้องที่หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งประสบภัยกรณีช้างป่าออกหากินนอกพื้นที่อนุรักษ์ป่าและบุกเข้าทำความเสียหายพังครัวในการนี้เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันดำเนินการตามแผนจัดการบำรุงซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายหลังดังกล่าวที่บ้านเลขที่134หมู่ที่ 1 บ้านเฉลิมพระเกียรติพัฒนาตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้ดำเนินการก่ออิฐกำแพงที่ได้รับความเสียหายและในวันพรุ่งนี้จะเข้าดำเนินการฉาบปูนและเก็บรายละเอียดของการซ่อมแซมบ้านต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ